สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอยาจุดกันยุงสมุนไพรใบดาวเรืองนะครับกับผมนายก้องเกียรติองค์ทองนะครับคุณครูที่ปรึกษาโครงงานของผมนะครับคุณครูสง่าช้างนะครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับปัญหานี้นะครับก็คือปัญหาโรคที่เกิดจากยุงในฤดูฝนระบาดอย่างหนักนะครับโดยส่วนใหญ่สาเหตุนั้นมาจากการที่ถูกยุงกัดนะครับซึ่งผู้ป่วยส่วนมากนะครับไม่ป้องกันนะครับดังนั้นผมนะครับผู้จัดทำโครงงานได้เล็งเห็นถึงปัญหานะครับจึงจัดทำยาจุดกันยุงสมุนไพรใบดาวเรืองขึ้นนะครับก็คือจะใช้ใบสมุนไพรที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับมาทำยาจุดกันยุงนะครับสำหรับประโยชน์ที่คิดว่าจะได้รับนะครับก็คือได้ผลิตภัณฑ์ยาจุดกันยุงมาใช้ประโยชน์นะครับป้องกันการระบาดของโรคที่เกิดจากยุงนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องซื้อยากันยุงนะครับผม ครับสำหรับนะครับขั้นตอนวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้นำใบดาวเรืองนะครับไป อบในเตาอบอุณหภูมิ 200 องศานะครับเป็นเวลา 30 นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนที่2นะครับเราก็จะนำใบดาวเรืองที่อบแล้วนะครับนำมาบดในเครื่องบดให้ละเอียดนะครับ เราก็จะได้ ผงของใบดาวเรืองนะครับ ในขั้นตอนที่3นะครับนำใบดาวเรืองที่บดละเอียดไปชั่งอย่างละ 20 กรัมนะครับและขี้เลื่อยละเอียดที่ปริมาณ 10 กรัม แล้วนำไปผสมกับใบดาวเรืองนะครับที่ชั่งไว้แล้วนำไปใส่ในกระจกนาฬิกานะครับแล้วในขั้นตอนที่4นะครับนำน้ำใส่บีกเกอร์ขนาด 500 มิลลิลิตรแล้วนำน้ำผสมกับแป้งมันตั้งหม้อกระทะนะครับเทน้ำลงไปเล็กน้อยรอให้เดือดนะครับผสมทำเป็นกาวแป้งเปียกนะครับผมเราก็จะได้กาวแป้งเปียกในบีกเกอร์นะครับในขั้นตอนที่5นะครับนำใบดาวเรืองที่ผสมกับใบขี้เลื่อยผสมกับกาวแป้งเปียกเล็กน้อยนะครับแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับแล้วนำไปใส่ในกระดาษรูปกรวยที่เราเตรียมไว้นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับนำยาจุดกันยุงใบดาวเรืองนะครับไปอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเป็นเวลา 1 ชั่วโมงกับ 30 นาทีนะครับเราก็จะได้ ยาจุดกันยุงสมุนไพรใบดาวเรืองของเรานะครับ สำหรับผลการทดลองนะครับการ ทดลองของเรานะครับทำยาจุดกันยุงโดยใช้พืชสมุนไพรที่มีในท้องถิ่นนะครับก็คือใบดาวเรืองนะครับ ปรากฏว่านะครับใบดอกดาวเรืองนะครับสามารถป้องกันยุงได้ดีนะครับและมีกลิ่นฉุนไม่ค่อยมากนะครับผมสำหรับกับผมนะครับก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ